คนแบบไหนที่เทวดาจะเมตตารักใคร่ มาดูลักษณะของบุคคล10จำพวกที่เทวดาอวยชัยให้พร อยากให้เทวดารักษาคุ้มครองจงทำตามนี้ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังญาติธรรมทุกท่านได้ฟังกันนะครับ เข้ามาแล้วยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ มีความเชื่อมาว่า ผู้ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรม มีความเกรงกลัวต่อบาปละอายต่อบาป มีความกตัญญู เมื่อตายไปแล้วจะเกิดเป็นเทวดา อาศัยอยู่บนวิมานในแดนสวรรค์ มีกายทิพย์อันสวยงาม มีอายุยาวนาน ทำให้เทวดาเป็นสัญลักษณ์ของการประกอบคุณงามความดีอีกอย่างหนึ่ง จึงไม่แปลกที่มนุษย์จะเคารพนอบน้อมแก่เหล่าเทวดา แต่ขณะเดียวกันเทวดาก็เคารพสรรเสริญมนุษย์ด้วยเหมือนกัน แต่ก็จะเป็นมนุษย์ที่ประกอบความดีมีศีล มีความกตัญญูดังปรากฏในหนังสือพุทธมงคลอานิสงส์ หน้าที่ 76 โดยหลวงพ่อชุมพล ผลปัญโย ใจความหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า ครั้งหนึ่งสมเด็จพระอมรินทราธิราชเจ้า ได้เสด็จออกจากวิมานไปสู่สวนอุทยาน แล้วจึงยกพระหัตถ์ขึ้นนมัสการทิศทั้ง10ทิศ ครั้งนี้พระมาตรีเทพบุตร จึงทูลถามพระองค์ทรงนมัสการทิศทั้ง10นั้นด้วยเหตุผลอย่างไรเล่า ครั้งนั้นสมเด็จพระอมรินทราธิราช จึงตรัสบอกแก่พระมาตรีว่าดูก่อนมาตรี เรานมัสการซึ่งคน10จำพวกคือ 1. คนที่มีศรัทธาทำบุญตักบาตรถวายปัจจัย แก่ท่านผู้มีศีลมีธรรม 2. คนที่รักษาความสุจริตทั้งสามคือ กายสุจริต วาจาสุจริต ใจสุจริต 3. คนที่มีความเคารพแก่มารดา 4. คนที่มีความเคารพแก่บิดา 5. คนที่ถึงไตรสรณคม คือ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่เคารพบูชา 6. คนที่มีการรักษาศีลห้าศีลแปดอยู่เป็นนิจ 7. คนที่ทำกุศลแล้วอุทิศแผ่ไปให้เทวดาและเปรต 8. คนที่มีความเคารพแก่อุปัชฌาย์อาจารย์ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่มีศีลธรรม 9. คนที่มีความอนุเคราะห์แก่บุตรภรรยาขนาญาติ ด้วยความเมตตากรุณา 10. หญิงที่มีความเคารพสามีอยู่ทุกทิวาราตรีมิได้ประมาณ คนทั้ง10จำพวกนี้มีคุณมาก ทำความสุขความเจริญให้บังเกิดแก่ตนและบังเกิดแก่คนอื่นด้วย เพราะฉะนั้น เราจึงได้มีความเคารพนมัสการแก่บุคคลเหล่านั้น เมื่อพระมาตรีได้ฟังท้าวโกสีตรัส ดังนี้ ก็มีความเกษมสันหันษาจึงได้ว่าออกวาจาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นใหญ่กว่าเทพยดาทั้งปวง พระองค์มีความเคารพในบุคคลจำพวกใด ข้าพเจ้าก็มีความเคารพในบุคคลจำพวกนั้น จำเดิมแต่วันนั้นมาเทพยดาทั้งหลายก็พากันอวยชัยให้แก่ คนทั้ง10จำพวกมาจนตราบเท่าทุกวันนี้ จากเรื่องดังกล่าวจะเห็นได้ว่า ผู้ที่มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ผู้ที่มีศีลมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ มีความนอบน้อมต่อผู้อาวุโสเป็นต้น จะได้รับการสรรเสริญจากเหล่าเทวดา และเทวดาทั้งหลาย ก็พร้อมช่วยเหลือดูแลคุ้มครอง หากเกิดภัยอันตรายหรือตกทุกข์ได้ยาก ฉะนั้นควรหมั่นทำความดีสร้างกุศล เริ่มได้จากความกตัญญู ความเคารพนอบน้อม รักษาศีล ซึ่งต้องทำเป็นประจำจนเป็นนิสัย ตลอดจนการประพฤติตนตามอย่างบุคคล10จำพวกที่กล่าวมาเบื้องต้น เพราะสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเกราะป้องกันภัยจากสิ่งไม่ดีทั้งปวง เพราะไม่ใช่เทวดาเท่านั้นที่รักใคร่เมตตา แม้แต่มนุษย์หรือผีสางนางไม้ก็รักใคร่เมตตา ดูแลคุ้มครองให้ปราศจากพยันอันตรายอีกด้วย ธรรมะกับชีวิตประจำวัน พลังรักพลังแห่งความสุขสงบเย็น ท่านผู้ฟังครับมีคำกล่าวว่า บ้านใดมีจิตตภาวนามีเมตตา เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ได้มาอาศัย ย่อมเกิดความร่มเย็นเป็นสุข จะมีเทพเทวดามาอยู่ป้องกันภัย ให้ความร่มเย็นเป็นสุข ไม่เร่าร้อนจิตใจ ถึงแม้บ้านเรือนนั้นจะมุงด้วยหลังคาแฟก็ตาม ก็จะมีแต่ความสุขหามีความเดือดร้อนไม่ ความสุขสงบเย็นไม่อาจไปถึงได้ด้วยคำตัดสินถูกผิด แต่ไปถึงด้วยพลังแห่งรักอันไร้เงื่อนไข ภาษาธรรมะเรียกว่าเมตตา บ้านเรือนใดครอบครัวใด คอยตั้งแง่จ้องแต่จะจับผิดกันรับรองได้ว่า บ้านนั้นครอบครัวนั้นอยู่กันไม่ยืด ปราศจากความสุขเพราะแท้จริงแล้ว ภาวะความสุขสงบเย็นนั้น มีแต่ความรักความเมตตาปรารถนาดีต่อกันเท่านั้น ที่นำเราทะยานไปสู่จุดนั้นได้ เหตุที่โลกทุกวันนี้เต็มไปด้วยความเร่าร้อนสับสนวุ่นวาย เกิดจากความขัดแย้งกันอย่างรุนแรง ก็เพราะมนุษย์ขาดความรักใคร่เมตตาต่อกัน ผู้คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจว่า เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อความถูกต้อง แต่เรามาที่นี่เพื่อความสุขสงบสันติ หรือที่พระพุทธองค์เรียกว่านิพพาน และเมื่อใดที่หัวใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตา มันจะเอ่อล้นออกมาเป็นการให้อภัย ปล่อยวางอโหสิกรรม แม้ว่าผู้นั้นจะคิดร้ายต่อเราด้วยพลังงานลบ อย่างไรก็ตามแต่พลังงานลบเหล่านั้น ไม่สามารถทำอันตรายเราได้ เหมือนผู้ก่อการร้ายที่เอาระเบิดไปขว้างใส่พระพุทธรูป แต่ปรากฏว่าระเบิดด้าน เหมือนของขวัญที่ถูกตีกลับส่งคืนจากเจ้าของ เพราะปลายทางไม่มีผู้รับ หรือเหมือนการตบมือข้างเดียว ซึ่งตบอย่างไรก็ไม่ดัง แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ในส่วนลึกของจิตของเรา มันต้องเอ่อล้นเต็มไปด้วยความรักความเมตตาปรารถนาดีต่อผู้อื่น เช่นเดียวกันหากภายในตัวเราปราศจากความรักความเมตตา เราก็ไม่สามารถส่งมอบความรักความเมตตาออกมาให้กับใครได้ เพราะความรักความเมตตามันไม่ได้อยู่ภายในตัวเรา หรือมีแต่ก็น้อยเกินไป ดังนั้นหลายคนที่บางคนบ่นว่า แผ่เมตตาก็แล้วให้ความรักก็แล้ว แต่ทำไมยังโดนหมากัดแมวข่วน คนข้างบ้านรุมประนาม อะไรอีกสารพัด นั่นก็เพราะว่าภายในตัวยังไม่มีความรักความเมตตา เป็นพลังงานหล่อเลี้ยงอยู่ในจิตใจ ครับท่านผู้ฟังนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ครูกฎนำมาฝากในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย หากกระผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ สุดท้ายนี้กระผมก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ดังความปรารถนา สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ